ลองทีว่า3 ชั่วโมง น้องจะทำให้พี่ที่เหลือไม่ถึง50ได้ไหม
ขั้นตอนการยกกล้ามเนื้อหน้านะคะ แล้วก็ลบรอยคอ รอยเหนียง ร่องใต้ตาและร่องน้ำหมากอบ
หนังศีรษะแล้วก็ฝ่าเท้า ให้คุณพี่ค่ะ พี่ผู้ชายค่ะ
พออบไขมันเหลวได้ที่แล้วนะคะ คืออ่อนตัวทั้งตัวค่ะ นิดเริ่มจะเข้ารูปหน้านะคะ การปั่นไขมันบนใบหน้า มันเป็นการ คืองานศิลปะที่อ่อนช้อยอะค่ะ นิดไม่รู้จะอธิบายยังไง นิดต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวค่ะนะคะ กว่าจะปั่นเข้าที่ได้ ส่วนร่างกายสรีระทั้งตัวก็ลูกสาวค่ะ เธอเก่ง เพราะว่าข้อมือเธอแข็งค่ะนะคะ พอปั่นเข้ารูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่จะมาสครับเซลล์ที่เสื่อมสภาพ แล้วแก้มร่องน้ำหมากค่ะ ริ้วรอยสครับตัวนี้จะช่วยได้เยอะ นิดไม่แนะนำให้ไปสครับดิบนะคะ ถ้าคุณคิดว่าจะสครับกรุณาอบสมุนไพรหรือว่าอบไอ้น้ำเปล่าๆก็ได้ค่ะ อ่อนละมุนแล้วก็เปิดรูขุมขนทั้งหน้านะคะ แล้วก็ถึงจะสครับแล้วมันจะได้ผลดีมาก การ burn ไขมันก็เหมือนกันค่ะ ลูกสาวใช้แรงค่อนข้างมาก แล้วก็มาลงกาแฟกันทั้งตัวเลยค่ะนะคะ เพื่อผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เพื่อปรับเม็ดสีผิวความแก่ความเหี่ยวย่นค่ะนะคะ ก่อนที่นิดจะล็อกทุกครั้งนะคะ นิดต้องเช็คหน้าลูกค้าให้เรียบร้อยก่อนล็อกทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ ผลพลอยได้ของการล็อกก็คือเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วก็สิวเซียน สิวอักเสบหลุดร่อนค่ะนะคะ มาปั่นไข่ขาวน้ำผึ้งนมสดค่ะ เพื่อปิดรูขุมขนที่สิวเซียนออกค่ะ แล้วก็มามาร์กด้วยแตงกวาแช่เย็น แตงกวาจะช่วย เติมเต็มวิตามินให้รูขุมขนค่ะ แล้วก็มาปั่นเจลแก้ไขเก็บรายละเอียดของไขมันที่ยังไม่เข้าที่ค่ะ ร่องแก้มร่องน้ำหมากถุงใต้ตาค่ะ พอคุณลูกค้าชำระล้างร่างกายเรียบร้อยนะคะ นี่จะมาตบวิตามินอ e แล้วก็ burn ไขมันค่ะ เอ็นร้อยหวายนะคะ ก้น ต้นขาต้นแขนลำตัวค่ะ เพื่อ
พี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะหลังเหลืองอะตึงเหมือนกันนะเนี่ย
ให้ไขมันมันเข้าที่และให้ผิวละมุนแล้วก็คลายกล้ามเนื้อให้ลูกค้าไปในตัวเลยค่ะน้องเกดเขาจะเก่งในส่วนนี้มากนะคะ เพราะเขาจะพิจารณาว่าส่วนไหนที่ควรตบส่วนไหนที่ควรรีดค่ะนะคะ มาขั้นตอนสุดท้ายหัวใจสำคัญคือการปั้นหน้าด้วยวิตามินค่ะ มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ ที่นิดยังไม่ได้ให้ น้องเกดทำค่ะ เพราะว่ามันสืบทอดกันค่อนข้างยาก คุณต้องเข้าถึงมันจริงๆ คุณถึงจะทำได้ คุณพี่ในวัย 60 กว่านะคะ ลองเปรียบเทียบนะคะ ว่าก่อนทำหลังทำคุณพี่เปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน ขอบคุณคุณพี่มากที่เอ็นดูให้น้องลงคลิปค่ะ